สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ <laughs> มังคุด เมื่อกี้กินผัดผักไปแล้ว ต่อด้วยคลิปมังคุดค่ะ อาหารคาวต้องมีอาหารหวานตามนะคะ ผลไม้ ตอนเย็นนี้ คุณชายแดน ดู สวยมากอ่ะด้านนี้ยึดดูดิ beautiful อ่ะคุณชายแดนก็ชอบกินนะเนี่ยมังคุดเนาะผลไม้ไทยเราดูดิสวยมากชิดิ so beautiful อ่ะ
No. Same same you.
โอละละเอากินกินโอเคเอาตรงชงแล้วนะ <laughs> คุณชายแดน
I kept.
โอ้โห ดูดิ สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องกินสักอันนะปอกให้คุณชาย เนี่ยมีประโยชน์มากเลย อร่อย อือหือ อร่อย อือหือ
I don't know.
แซ่บ พูดดิ แซ่บ darling
Mm?
speaking แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย speaking
Zip line.
อีสานแซ่บหลาย
Zip line.
<laughs> อ่าคุณชายแดน
Ah, Cuisine.
<laughs>
Zip line.
แซ่บหลายอะนะ อือหือ
Mm.
อือแซ่บดีแซ่บดีเนาะอืม
Mm.
อืม
Mm, อร่อย
อร่อยมาก
Mm, non gusto.
แซ่บแซ่บแซ่บ
Mm, sì, sì.
Darling you want เอ่อ banana orange เนาะ
Mm.
banana
Mm?
เดี๋ยวเอากล้วยให้คุณชายแดนก่อน กล้วยหอม เราก็ชอบกินไปตลาดเมื่อเช้ากันนะ ไปตลาด ผลไม้หมดไง ไปซื้อบรอกโคลีกับผลไม้ ผักอะไรเอา darling why no eat
Oh, you?
chili
You?
อันนี้ eat more beautiful chili อ่ะ
You?
จะให้คุณชายแดนพูด fifty โอเค
Fifty.
โอ้ย อร่อยมาก อือหือ อืมจะติดคอตาย
Ah non, c'est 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 pour moi. Non, non.
<laughs> อือหือ
Kun. Kun. <laughs>
อายกล้อง หมอ
Chokdika.
โชคดีครับ Say hello Say hello แฟนคลับ
Ah non, non, you. Me.
อายกล้อง
Me.
ชายเดือน แซ่บ อืม
C'est toi la vedette. Non?
ร้อนมาก
Ah,
หืมเอาเล่น
uh, orange, yes. Chai.
ซื้อบักไอ้นี่มา บักส้ม แต่ว่าถ้ามากินไอ้บักส้มไอ้มากไอ้ บักส้มไอ้สายน้ำผึ้งอันนี้มันเป็นของไอ้ อิหยังก็คือส้มเขียวหวาน อันนี้นะมันจะนาเอาไว้ตักขั้นน้ำนะ ตั้งก่อน ชายแดน นะ แต่ว่าน้ำมันไหลอยู่แต่ว่ามันเวลากินน่ะมันไอ้นี่ มันดูดกินแต่น้ำมัน บ่คืออันส้มสายน้ำผึ้งมากินส้มสายน้ำผึ้งหลายกว่า คุณชายแดนกินดูมักมา โลละสี่สิบบาทพุ่นเด้นี่ ส้มไอ้สายน้ำผึ้งขาดตลาดแต่ส้มเขียวหวานอ่ะใช่ชิดิ เทสตี้นะ
Caponica.
สีบ่เป็นตาแซ่บแฮงมึงก็ขาวกันแลนเนี่ย อืม บ่แซ่บ จืดเนาะ no tasty อะ อะไรละ
Pas bon.
อืม อืม บ่แซ่บ เวลาถึงบ่ค่อยอยากซื้อก็ มักกิน
Orange juice.
ส้ม อุ้ย orange
Mm, mm, wow. C'est bon, good.
No no
Mm.
forty บาทนะ one กิโลนะ บ่แซ่บ มันบ่เนี่ย ดูดกินแต่น้ำ
C'est bien.
บ่คือจังไอ้ส้มไอ้นี่ บ่คือจังส้มไอ้ตายน้ำผึ้ง บางทีอาจจะเว้าไทยเว้าอีสาน เว้า ภาษาอังกฤษแหน่ฝรั่งเศสแหน่เพราะว่าผัวก็ฝรั่ง แล้วอีกอย่างหมู่บางบางคนไอ้ในใน Facebook จั่งซี้เนาะหรือใน YouTube จั่งซี้นะ มีหมู่เขาก็เวลาเว้าภาษาอีสาน อย่างเดียวเขาก็บ่เข้าใจภาษาไทยอะเนาะ โอเคเข้าใจเรานำแหน่เด้อบ่แม่นดัดจริตนะฝากติดตามเอ่อ ฝาก กดแชร์กดไลค์ Subscribe นำแหน่เด้อค่ะกดฝากเอ่อ กดแชร์ กด sub กดติดตาม ฝากติดตามด้วยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ